สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับ สำหรับคลิปนี้นี่ผมได้เป็นรูปหล่อมานะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นะครับ กระแสโลหะดูเก่าดี นะครับ กระแสโลหะดูเก่าดี องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาครับ นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตา นะครับรูปหล่อพ่อเงินก็จะมีพิมพ์ขี้ตานะครับ พิมพ์นิยมนะครับ นะพิมพ์ขี้ตาก็อาจจะความสวยงามอาจจะสู้พิมพ์นิยมไม่ได้นะครับ ถ้าพูดถึงตามหลักแล้วนะ นะครับ เพราะว่าอย่างที่ก็บอกกันแหละนะครับ พิมพ์นิยมก็จะ ดูแล้วจะ สวยจะสมบูรณ์กว่านะครับ แต่ก็ ผมว่าก็สวยทั้งคู่แหละแต่สวยคนละอย่างกัน พิมพ์ขี้ตาก็ก็จะมีเอกลักษณ์พวกธรรมชาติความเก่าพวกอะไรพวกนี้ของเขา นะครับหลวงพ่อเงินเนี่ยนะรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับไม่ได้มีสร้างเฉพาะรูปหล่ออย่างเดียวนะครับยังมีพวกเหรียญจอบจอบเล็กจอบใหญ่ด้วย นะครับเนาะ แล้วก็ พุทธคุณเนี่ยเดินทางไหนฮะใส่เหนียวคงกระพันนี้ไม่เป็นสองรองใครเลยสำหรับหลวงพ่อเงินเนี่ย นะครับ แล้วก็ชื่อท่านก็เป็นมงคลนะครับชื่อท่านก็เป็นมงคลอยู่แล้ว นะครับเงินนะครับฉะนั้นก็ ผมถือว่าพระหลวงพ่อเงินนี่เป็นพระที่น่าใช้นะพุทธคุณครอบจักรวาลเหมือนกัน นะครับแต่เหนียวคงกระพันนะครับ เราจะเห็นในข่าวในอะไรเยอะแยะประจำเลยห้อยหลวงพ่อเงินนี่เหนียวจริงนะครับ สุดยอด นะสุดยอดเลย อ่าลองหาใช้ดูครับหลวงพ่อเงินก็มีสร้างหลายรุ่น นะครับมีสร้างอยู่หลายรุ่นนะครับ แล้วก็ ลองหาที่ถูกใจใช้ดู นะครับ จะได้เป็นสิริมงคลด้วยนะครับชื่อท่านก็เป็นสิริมงคลอยู่แล้วนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ได้รูปหล่อรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตามาถ่ายให้ชม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอผมใหม่นะครับยังไม่รู้เหมือนกันจะได้อะไรมาถ่ายชมอีกทีหนึ่ง นะครับเดี๋ยวจะหามาถ่ายให้ชมนะครับ อ่ะขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ โอ้ลืมไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ